สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ Unit ไฟว์ Health and Wellness ในคลิปวิดีโอนี้เราจะมาเรียนรู้กันต่อในเรื่องการอ่านฉลากยาค่ะ หลังจากที่ผู้เรียนได้เรียนรู้และคุ้นเคยกับฉลากยานะคะ ว่ามีส่วนประกอบอะไรบ้าง ในคลิปนี้เราจะโฟกัสที่การอ่านคำแนะนำในการใช้ยาค่ะ ในการรับประทานยาแต่ละครั้ง ควรอ่านคำแนะนำในการใช้ยา ซึ่งเป็นคำแนะนำว่าควรจะทานยานี้อย่างไร รวมถึงปริมาณยา หรือที่เราเรียกว่า dose และความถี่ในการใช้ยาค่ะ และวิธีการใช้ยาให้ดีค่ะว่าควรรับประทานหรือใช้กับผิวหนังเป็นต้น แต่ว่าการรับประทานยาไม่ใช้คำว่า eat นะคะ เราจะใช้คำกริยาว่า take ซึ่งให้ความหมายครอบคลุมถึงการรับประทานและการฉีด และการใช้ยารูปแบบอื่นๆด้วยค่ะ ในการอ่านฉลากยา คำสำคัญบนฉลากเช่น ปริมาณยาที่ต้องทาน ความถี่ เวลาที่ควรทาน และข้อควรระมัดระวัง ตัวอย่างคำแนะนำในฉลากยามีดังนี้ค่ะ Take one tablet every eight hours Tablet คือยาเม็ดค่ะ ดังนั้นประโยคนี้แนะนำให้ทานยาหนึ่งเม็ดทุกๆแปดชั่วโมงค่ะ ต่อไป apply the cream to the affected area twice a day คำว่า the affected area คือบริเวณที่ได้รับผลกระทบหรือบริเวณที่มีปัญหาค่ะ ดังนั้นคำแนะนำนี้ควรแนะนำให้ทาครีมวันละสองครั้งค่ะ ต่อไป take two capsules with water after meals แปลว่าทานแคปซูลสองเม็ดพร้อมน้ำหลังอาหาร เพราะคำว่า after meal แปลว่าหลังมื้ออาหารค่ะ แต่ถ้าให้รับประทานก่อนอาหารจะเปลี่ยนเป็น before meals ต่อไปค่ะ Do not exceed the recommended dose แปลว่าห้ามใช้ยาเกินกว่าปริมาณที่แนะนำนะคะ ประโยคต่อไปค่ะ Take one spoonful of syrup every four hours as needed แปลว่าทานยาน้ำหนึ่งช้อนทุกๆสี่ชั่วโมงค่ะ คำว่า spoonful แปลว่าเต็มช้อน แต่ถ้าจะเน้นว่าหนึ่งช้อนโต๊ะ อาจจะพูดว่า one tablespoon ส่วนหนึ่งช้อนชาจะใช้คำว่า one teaspoon ประโยคต่อไป Do not use more than four times in twenty-four hours แปลว่าห้ามใช้ยานี้เกินสี่ครั้งภายใน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงค่ะ แสดงว่าไม่ว่าจะป่วยมากแค่ไหนก็ต้องไม่ใช้ยาเกินจำนวนครั้งที่กำหนดนะคะ ประโยคต่อไปค่ะ For external use only. Keep out of reach of children. เรามักจะเห็นคำแนะนำนี้บนฉลากยาที่ใช้กับผิวหนังนะคะ เพราะว่าเป็นยาใช้ภายนอกค่ะ และต้องเก็บให้พ้นมือเด็กเพื่อความปลอดภัยค่ะ ประโยคต่อไป Shake well before use. Store in a cool, dry place. ส่วนใหญ่จะพบฉลากนี้บนขวดยาน้ำค่ะ แสดงว่าต้องเขย่าขวดให้ยาผสมกันก่อน แล้วเก็บรักษายาไว้ในที่เย็นและก็แห้งด้วยค่ะ เพื่อรักษาคุณภาพของยา ประโยคต่อไป Take one teaspoon of every four to six hours as needed for pain. แปลว่า ยานี้ให้ใช้ในปริมาณ หนึ่ง ช้อนชาทุกๆ สี่ถึงหก ชั่วโมงเมื่อจำเป็น เพื่อลดอาการปวด อย่าใช้ยาถี่เกินกว่าที่ฉลากแนะนำนะคะ ประโยคต่อไปค่ะ Do not crush and chew the tablet. แปลว่าห้ามบดหรือเคี้ยวยาเม็ดนี้ ให้กลืนทั้งเม็ดไปเลยค่ะ เนื่องจากการบดหรือเคี้ยวอาจจะทำให้ยาออกฤทธิ์เร็วเกินไป หรือส่งผลต่อประสิทธิภาพของยาได้ค่ะ ประโยคต่อไปค่ะ Store in the refrigerator. Do not freeze. แปลว่าเก็บยาไว้ในตู้เย็น ห้ามแช่แข็งค่ะ เพราะว่าการเก็บในอุณหภูมิที่ถูกต้องจะช่วยรักษาคุณภาพของยาได้ค่ะ ประโยคต่อไปค่ะ Do not take this medication on an empty stomach. แปลว่า ห้ามรับประทานยานี้ขณะท้องว่างค่ะ ควรรับประทานยาพร้อมหรือหลังอาหารเพื่อป้องกันการระคายเคืองของกระเพาะอาหารนะคะ ประโยคต่อไป For adults and children over twelve years, take two teaspoons every four hours. ยานี้มีข้อบ่งชี้สำหรับผู้ใหญ่และเด็กที่มีอายุเกิน สิบสอง ปีค่ะ ว่าให้ทานยาในปริมาณ สอง ช้อนชาทุก สี่ ชั่วโมง การจำกัดอายุเป็นสิ่งสำคัญเพื่อให้แน่ใจว่ามีการใช้ยาในปริมาณที่เหมาะสมกับวัยค่ะ ประโยคต่อไปค่ะ Finish all this medication even if you feel better before it's gone. ส่วนใหญ่จะพบคำแนะนำนี้บนยาฆ่าเชื้อต่างๆ แสดงว่าต้องรับประทานยาให้ครบตามที่แพทย์สั่ง แม้ว่าจะรู้สึกดีขึ้นก่อนที่ยาจะหมดก็ตามค่ะ เพราะว่าการหยุดยาเร็วเกินไปอาจจะทำให้เชื้อโรคดื้อยา และทำให้การรักษาไม่สมบูรณ์ค่ะ เพื่อให้ผู้เรียนเข้าใจมากยิ่งขึ้น ขอให้ผู้เรียนฟังบทสนทนาระหว่างเภสัชกรและลูกค้าค่ะ
Excuse me, I'm not feeling well. I have a headache and a fever. Can you recommend something?
Sure, I can help you with that. What are your symptoms like?
I have a really bad headache and my body aches. I also feel very hot.
I see. I can recommend this over-the-counter pain reliever and fever reducer. It contains acetaminophen.
Great, thank you. How should I take it?
You should take one tablet every four to six hours as needed for pain.
Remember, do not exceed the recommended dose.
Okay, is there anything else I should know?
Yes, please read the instructions on the label carefully. It's important to follow the directions exactly. Also, do not take this medication on an empty stomach.
Can I take this with other medications?
It's best to check with your doctor before taking any new medications, especially if you are already taking other medications. Here's the label. Let me explain a few things. Take one tablet every four to six hours as needed for pain. This means you can take one tablet every four to six hours, but don't take more than the recommended dose. Also, see this part? Do not exceed the recommended dose. This means you shouldn't take more than the recommended amount, even if you feel worse.
Okay, I understand. Thank you very much.
You're welcome.
วันนี้เราได้เรียนรู้คำศัพท์เกี่ยวกับยาสามัญประจำบ้าน หวังว่าบทเรียนนี้จะเป็นประโยชน์ในยามที่จำเป็นเพื่อบรรเทาอาการเบื้องต้น การเข้าใจคำแนะนำบนฉลากยาเป็นทักษะที่จำเป็นในการใช้ยาอย่างถูกต้องและปลอดภัยค่ะ ผู้เรียนควรฝึกอ่านฉลากยาและปฏิบัติตามคำแนะนำอย่างเคร่งครัด และหมั่นฝึกฝนตรวจดูวันหมดอายุของเวชภัณฑ์ เพื่อให้สามารถพร้อมใช้งานได้ในยามจำเป็นค่ะ พบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ